สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาพบกับรีวิวของทางร้านตั้มออโต้ช็อปอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็น Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Ultimate นะคะ จะเป็นสีเทานะคะ วันนี้ได้ทำการแปลงหน้าแปลงท้ายนะคะ เป็นตัว Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ รายการอะไหล่ที่เปลี่ยนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าจะทำสีตามตัวรถนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟหน้ารับมากันตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นไฟหน้าอะไหล่แท้เบิกทุกชิ้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ สายไฟแท้นะคะ ตรงรุ่นนะคะ แก้ระบบเรียบร้อยนะคะ รับมากับตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นของ อาร์ เอส นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะอะไหล่แท้เบิกนะคะ มีโลโก้ Isuzu มีโลโก้ อาร์ เอส ครบเซตแบบนี้เลยนะคะ ตัวกันชนก็เป็นกันชนอะไหล่แท้เบิกนะคะทำสีตามตัวรถนะคะ แล้วก็มีโมลิ่งนะคะ ซับในตัดหมอกนะคะ แล้วก็จะมีฝาครอบไฟตัดหมอกที่เป็นของตัว อาร์ เอส นะคะสำหรับคันนี้ นี่สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมข้างๆ นี่พลาสติกนะคะ นี่หล่อลงตัวเลยนะคะสำหรับเจ้าคันสีเทาคันนี้นะคะ แปลงหน้าแปลงท้ายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านท้ายกันนะคะ อะไหล่แท้ทุกชิ้นเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่รถเป็นตัว Mu-X สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นรถสีเทานะคะ นี่เข้ากับทรงรถลูกค้าได้อย่างสวยลงตัวเลยนะคะพี่ๆนี่ด้านท้ายหล่อๆนะคะ ด้านท้ายก็จะเปลี่ยนตั้งแต่ฝาท้ายนะคะ แล้วก็จะมีไฟท้ายนะคะ ตัวกันชนท้ายใช้ของเดิมนะคะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาก็จะมีครอบไฟถอยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัว diffuser นะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ อะไหล่แท้เบิกทุกชิ้นนะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ ให้ดูงานกันเลยนะคะฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ไฟท้ายหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยลงตัวนะคะพี่ๆ เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท้ายนะคะ ได้รถคันใหม่กลับบ้านเลยนะคะสำหรับเจ้ารถคันสีเทาคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายเต็มระบบของคันนี้เลยนะคะ นี่เปลี่ยนโลโก้ตรง Isuzu ตรงนี้ก็เป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ จะเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ นี่รับมากับครอบ diffuser นะคะ สวยลงตัวเลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ นี่หล่อลงตัวเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างหน้าอีกหนึ่งทีนะคะ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เหมือนได้รถคันใหม่เลยนะคะ อัพจาก ยี่สิบสาม นะคะ เป็น ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นตัวท็อปตัว อาร์ เอส เลยนะคะ หล่อลงตัวเลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ daylight นะคะ สวยๆเลยค่ะ อะไหล่แท้เบิกครบชุดนะคะ จบๆนะคะสำหรับหนึ่งคันนี้นะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ หน้าร้านอยู่บางนาตราดกมสิบสี่นะคะ อยากจะอัพหน้าอัพท้ายหรือว่าจะอัพหน้าอย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจสอบถามรายละเอียดกับช่างตั้มได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ฝากกดติดตามผลงานของทางร้านตั้มออโต้ช็อปไปด้วยนะคะ ฝากเป็นไว้แนวทางนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของตัว อาร์ เอส นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ จบงานเรียบร้อยสำหรับหนึ่งคันนี้ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ